ทุกศาสนา มีคำสอน บอกไว้ทุกตอนให้เป็นคนดี มอบความรัก กับทุกสิ่งที่มี ชีวิตจากการทำดีจะมีแต่สุขใจ ไม่มีหลักคำสอนใด ฝังใจให้ทำร้าย มีแต่ล้อมจิตใจไว้เป็นคนครองธรรม มีรอยยิ้มบอกความงามเมื่อหัวใจไม่มืดดำ ทุกอย่างคิดดีก่อนทำจะนำความสุขเอ่ย ทำนำชีวิต ให้มีความสุข ทำคลายทุกข์ที่หม่นหมองใจ ยึดทำคำสอน ที่ถูกต้องไว้ ฝังลงในใจของคนครองธรรม ทำนำชีวิตให้มีความสุข ทำคลายทุกข์ที่หม่นหมองใจ ยึดทำคำสอน ที่ถูกต้องไว้ ฝังลงในใจของคนครองธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกับรายการคนครองธรรมวันนี้ผมยืนอยู่ท่ามกลางแห่งธรรมชาติ ในพื้นที่แห่งหนึ่งของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ชีวิตของคนเราแน่นอนแหละครับเกิดมาทั้งที่ ต้องใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า ข้อสำคัญนะครับการคิดบวก เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราไปในทางบวกถ้าเกิดคิดลบ ชีวิตของเรา ไปในทางลบแน่นอน วันนี้คนครองธรรม มาคุยกันเรื่องของความเป็นอยู่ โดยเฉพาะ ชื่อตอนว่าคิดบวก ชีวิตบวก เอาล่ะครับก่อนที่ไปแล่รายการของเรา ให้ไปแล่เรื่องราวและสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ เน้นในพื้นที่ของภาคใต้ของเรา เดี๋ยวใจครับท่านผู้ชมครับ
ข่าวดี ประกันสังคมได้โอนจ่ายแล้วสำหรับผู้ประกันตน ม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ กว่าแสนล้านบาท โดยตั้งกองทุนส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต และคุ้มครองแรงงานนอกระบบ เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนสำหรับใช้จ่ายเกี่ยวกับการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการคุ้มครองแรงงานนอกระบบล่าสุดรัฐบาลได้อนุมัติเงินเยียวยานายจ้าง ผู้ประกันตน ม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ใน เก้า ประเภทกิจการ ครอบคลุมพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบสาม จังหวัด โดยเริ่มทยอยโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา ม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ สามารถตรวจสอบสิทธิเยียวยาดังนี้เข้าเว็บไซต์ประกันสังคม เลือกตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยาผู้ประกันตน ม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ กรอกเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และกรอกรหัสให้ตรงกับรูปภาพ ทั้งนี้รัฐบาลให้ความสำคัญดูแลแรงงานทั้งในและนอกระบบ ได้ขยายผู้ประกันตน ม สี่สิบ เป็น หกสิบห้า ปีในระยะต่อไป เมื่อกองทุนส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตและคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ได้จัดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นสิทธิประโยชน์ต่างๆแก่ผู้ประกันตนเพิ่มโอกาสเข้าถึงเงินทุนประกอบอาชีพ ความมั่นคงการประกอบอาชีพอีกด้วยค่ะ
ลบมาดังอยู่ในสวนแห่งหนึ่งในพื้นที่ของอำเภอจะนะ ตรงนี้เป็นแหล่งเทมาของการพูดคุยในวันนี้ ขออนุญาตแนะนำให้รู้จักครับ นายกฮารูนมั่นล่อครับ นายกเทศมนตรี ตำบลจะนะ สวัสดีครับนายกอัสสลามุอะลัยกุม
สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมสลามครับท่านพิธีกรครับผม
นายกครับ ผมตั้งหัวเรื่องไว้
ครับ
อยากไหมเรื่องนี้
ว่า
เรื่องเทวาก็คือหมายถึงว่า
หัวเรื่อง
คิดบวก ชีวิตของเราก็น่าจะเป็นบวก
ครับ ก็ในมุมมองของผมนะครับว่าคงก็ไม่ไม่ใช่เรื่องยาก
อืม
ตอนนี้ถูก ซื้ออะไรต่างๆวัยรุ่นก็ดีนักวิชาการก็ดี มีวิธีการอบรมหัวข้ออบรมมัน
ครับ
คิดบวกชีวิตเป็นบวก เราก็มาทบทวนมามาคิดแล้วว่า คำว่าคิดบวกชีวิตเป็นบวกพันปรือผมมาคิดในส่วนตัวผมนะครับ
อืม
อ่าคือเรามา มามองว่าเออจริง หลักตามหลักศาสนาอิสลาม
ครับ
ซึ่งที่ผมนับถืออยู่เนี่ย ว่าเขาสอนไว้ว่า อิสลาม มีหน้าที่เกิดมาบนแผ่นดินนี้บนโลกนี้ให้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ คือการแบ่งปัน
อืม
มีอะไรที่ดี คนที่มีความพร้อมว่ามีร่ำรวย มีทรัพย์สิน มีอะไรก็แล้วแต่ ให้แบ่งปันกับผู้ด้อยกว่าว่า
อืม
นะครับนั่นสังคม ถ้าทุกคนมาคิดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทุกคนมาคิดว่า ใช้หลักการนี้กับหลักการว่าแบ่งปันคิดบวกชีวิตเป็นบวก หลักการแบ่งปันเนี่ย ไม่ในความหมายของผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแบ่งปันทรัพย์สินอย่างเดียว แบ่งปันเงินทองอย่างเดียว
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะมองไปที่แบ่งปัน อาหารการให้ทานใช่ไหมครับ
อืม
แบ่งปันทรัพย์สินเงินทองที่เหลือ
อืม
จากครอบครัวเราเนี่ยแบ่งปันให้ คนข้างบ้านอ่าเพื่อนบ้าน
ครับ
ในสังคมในชุมชนเดียวกันนะนั่นเป็นเรื่องที่ดีที่อิสลามสอนไว้นะครับ แต่ในมุมมองผมมีสิ่งที่สำคัญว่านั่น ที่อิสลามต้องแบ่งปันกันและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแบ่งปันความคิด
อืม
การให้โอกาสคนที่ด้อยโอกาสว่า เราซึ่งมีโอกาสมากว่าโดยเฉพาะ วันนี้ทุกคน เราลองสังเกตเล่นในสังคมบ้านเราสังคมบ้านเราเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่คนจะคิดว่า เราเนี่ยดีว่าเพื่อน เหนือว่าเพื่อน เก่งว่าเพื่อนใช่ไหม พอเขาทำอะไรปุ๊บ จะวิจารณ์ว่าเออถ้าทำปนี้ดีว่าถ้าทำปนันดีว่าถ้าทำปนี้ดีว่าเป็นการวิจารณ์ซึ่งผมมองว่าวิจารณ์ก็ดี แต่ควรถ้าว่าจะให้สร้างสรรค์ว่านั้นก็คือว่า เราเอาแนวคิดที่เราคิดว่าเราเหนือว่าเนี่ยเราดีว่าเนี่ย ไปแบ่งปันกับคนด้อยกว่า ด้อยว่า คือบางคนไม่มีทางเลือกเลย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย
อืม
คนในพื้นที่บ้านเรา ส่วนใหญ่นะในมุมมองผมว่าส่วนใหญ่ อัตคัดในเรื่องการทำมาหากินการประกอบอาชีพ การรอการแบ่งปันมีโครงการตู้ปันสุขมีโครงการ คำว่าปันสุขที่รัฐบาลจ่ายเนี่ย ไม่ได้คงไม่ได้หมายถึงการให้อาหาร ช่วยเหลือการให้ท่านอะไรอย่างเดียวช่วยเหลือเงินทองอย่างเดียวแน่นอน ในมุมมองผมว่าเราน่าจะปันสุข ให้มากกว่านั้นคือ ให้ความคิด ชี้ช่องทางทำมาหากินชี้ช่องทางประกอบอาชีพ ถ้าหากว่าเขา ขาด อย่างขาดสิ่งใดที่เขาขาดนั้น เราเอาสิ่งที่เขาขาดออกไปให้เขา ถ้าเราคิดว่าเราเหนือว่านะถ้าเราคิดว่า
อืม ครับ
เราดีว่าเขาเขาโดยว่าเรา เราเอาสิ่งที่ดีว่าเขาเนี่ย ไปให้เขา
อืม
บางคนบางครอบครัว อ่าไม่มี แม้กระทั่ง เบียร์เสียค่าไฟ
ครับ
ต้องปล่อยให้ต้องปล่อยให้ไฟฟ้ามา ตัดหม้อตัดได้เนี่ยนะครับมันเป็นความลำบาก
อืม
ของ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 คน เพราะฉะนั้นมันมีอีกส่วนนึงครับในสังคมนั้นในชุมชนนั้น ซึ่งอยู่บายอยู่บายแล้วก็ มีความพร้อม
ครับ
เพราะว่าถ้าสังคมเรานั้นคิดบวก ถ้าเราไปช่วยคนนั้นให้ ชีวิตเขาดีขึ้นนั่นคือการแบ่งปันตามหลักศาสนาอิสลาม
ครับ
นั่นคือการมองโลก มองบวกว่าคนนี้ถ้าเราให้โอกาสเขาเนี่ยเขาน่าจะชีวิตเขาน่าจะดีกว่านี้
อืม
ผมว่าน่า ผมว่าถ้าเรามองบวกปานนั้นสังคมเราน่าอยู่มาก
อืม
โดยเฉพาะยึดหลักศาสนาที่ศาสนาเราสอนไว้ว่าการแบ่งปันในครอบครัวการแบ่งปันในชุมชนการแบ่งปันในสังคมเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องหลักของอิสลามเลยนะครับ แต่เราไม่ได้ มองข้ามคือส่วนหนึ่งคนมองข้ามไป
ครับ
มองข้ามเมื่อ เรามีวิชาเราคิดว่าเราเก่งกว่าคนเลย เรามีเส้นทางทำมาหากินที่ดีว่า เก็บเงียบกริบ
อืม
ไม่ยอมบอกใคร
ไม่บอกใคร
ไม่บอกใครเพราะ
เหน่งเฉย
ใน ในขณะที่คนคนนั้นนะ คนข้างบ้านเดือดร้อน
ครับ
ไม่มีช่องทางทำมาหากินมาขอ ขอ ขออาหารจากเรา
อืม
ขอยืมเบียร์จากเรา
อืม
ดีว่าไม่ทาสมมติแน่นอนกับเรื่องอาหารเราให้ไปเรื่องเบียร์เราให้ไปเรื่อง ดีว่าไม่ถ้าเราให้แนวคิดกับเขาให้ต้นทุนกับเขาให้เขามีโอกาส
อืม
ดิ้นรนโดยตัวของเขาเอง
อืม
เพื่อวันใดวันหนึ่ง เขามีความพร้อมว่าที่เป็นอยู่เนี่ยเขาได้ช่วยคนอื่นต่อ
ครับ
นี่คือมุมมองที่ผมคิดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำ
อืม
ไม่ว่าผู้นำไม่ว่านายก ไม่ว่าสทไม่ว่าผู้ใหญ่บ้าน กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำในชุมชนเนี่ยนะครับ
อืม
ต้องแบ่งปันครับ
อืม
ในชุมชนบ้านเรามีตัง คนที่มีเงินเดือนเป็นสองสามหมื่น คนที่มีรายได้
ครับ
จากการค้าการขายหรือทำธุรกิจได้แล้วแต่สองสามหมื่น ในชุมชนนั้นมีผมเชื่อว่ามี เขาได้เดือนละสี่ห้าหมื่นเขาได้ เขามีช่องทางทำมากินโอ้ยบางคนไปไม่ทัน
อืม
ความหมายของผมคือบางคนนั้น ไม่ทันกับช่องทางทำมากินคนโน้นบอกว่าไปทำโน้นเขาพร้อมมีทุนลงตึ้ง
อืม
คนนี้มาบอกว่ามาทำนี้มีทุนลง จนกระทั่งว่าเขามีทุนพอแต่จะลงทุนแต่ ไม่มีเวลาเวลามันไม่พอ
ครับ
ถ้าเราเอาสิ่งนั้นแบ่งปันให้คนผู้ด้อยโอกาสละครับ
ครับ
คนที่มาขอยืมเบี้ยเราคนที่มาขอความช่วยเหลือจากเรา เฮ้ยคุณไปทำเรื่องนี้นะคุณไปทำเรื่องนี้นะโดยเราเป็น เราไม่จำเป็นต้อง support ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะให้โอนต่างอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อว่าสิ่งนี้ ได้บุญมหาศาลแต่สังคมเราน่าอยู่มาก
ครับ
หัวข้อวันนี้ว่าก็อะไรนะครับรายการ
เอ่อคนครองธรรม
คนครองธรรม ของรายการคนครองธรรมผมเองผมไม่ได้ ถึงขนาดว่าเป็นคนครองธรรม
อืม
นะครับไม่ใช่คนอาลิมไม่ใช่คนผู้รู้นะครับแต่ในฐานะ เป็นผู้นำชุมชนคนหนึ่งและก็เป็น
ครับ ครับ
สมาชิกชุมชน คนหนึ่งซึ่งมองเห็นปัญหาเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นในชุมชนเรา ผมอยากเรียกร้องเชิญชวนใน ชุมชนของเราเนี่ยช่วยเหลือกันและกันแบ่งปันกันและกัน
อืม อืม
และให้โอกาสคนที่ด้อยว่า มีอีกหลายผมเป็นนายกเนี่ยผมดูข่าวทีวี
อืม
บางพื้นที่
ครับ
พอลูกทิ้งพ่อแม่อยู่บ้านไม่มีอะไรกินบางครอบครัว พ่อแม่ทิ้งลูกไม่มีอะไรกินต้องไปอาศัยข้าววัดกินต้องไปอาศัยอะไรปะเนี่ย
อืม ครับ
มันน่า น่าเวทนาครับน่าเวทนาในมุมมองผมนะ
ครับ
ผมเชื่อว่าที่ออกข่าวปะนั้นนะรอบๆข้างบ้านเขาเนี่ยมีคนที่เนื้อว่ามีความพร้อมมากที่จะช่วยเหลือคนแล้วนะ แต่ไม่ได้รับการดูแลแต่ไม่ได้รับแนวคิดที่จะไปช่วย
ครับ
นะครับถ้า ถ้าทุกคนช่วยคนไม่ต้องไปช่วยไกลดอกช่วยคนในชุมชนไม่จำเป็นต้องออกข่าวออกสื่อ
อืม
ข่าวนั้นจะหมดจากจากประเทศไทยผมว่า ผมเชื่อพนันครับ
ครับในส่วนของภาคใต้ของเราเน้นมาที่
ครับ
ภาคใต้ตอนล่าง
ครับ
ท่านนายกถ้าเกิดว่าช่วยได้
ครับ
ในความหมายก็คืออยากให้ช่วยทั้งห้าจังหวัด ความสงบ
ครับ
เรื่องของ โรคโควิด
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้ท่านมีแนวคิดพันปรือแบบเรื่องนี้ครับ
คือถ้าพูดถึงไม่ใช่สามจังหวัดภาคใต้แต่เอาตะเราพูดใน
อืมอืม
ในส่วนของผมเนี่ย
ครับ
ผมรับผิดชอบเฉพาะในพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านนา
ครับ
แต่แนวคิดของอิสลามมันมันใช้ได้ทั่วประเทศทั่วโลกด้วยซ้ำไปทั่วโลกมันใช้ได้ ก็สิ่งที่จะช่วยก็คือหนึ่ง อยากจะแบ่งปันว่าให้เชิญชวนผู้มี ผู้มีฐานะมีโอกาสดีว่าคนอื่นช่วยมองคนข้างบ้าน
ครับ
คนข้างๆบ้านเรานี่รอบข้างบ้านเรานี่ในชุมชนเรานี่มีใครบ้าง ที่ควรจะให้โอกาสควรสมควรได้รับการช่วยเหลือให้ช่วยเหลือกันและกันเล็กๆน้อยๆซึ่งไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนเนี่ย
ครับ
ผมว่าน่าจะช่วย
ครับ
ถ้าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ออกข่าวบ่อยกับมีคนลำบากไม่มีกินบานจีฮูบานจีปัง
อืม อืม
ต้องอาศัยองค์กรมูลนิธิมาจากกรุงเทพบ้างมาจากที่อื่นบ้าง มาช่วยเหลือมาสร้างบ้าน
อืม
มาช่วยเหลือมาให้ข้าวสารมาแจกข้าวสารซึ่งมันไม่ยั่งยืน
อืม
มันเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราว
อ๋อ
แต่ถ้าคนในชุมชนช่วยกันแล้วครับ
อืม
คนในชุมชนช่วยกันผมว่ายั่งยืนว่าและก็จะดูดีว่าจะมีความสุขว่าความขัดแย้งต่างๆมันก็จะลดน้อยถอยลง
ครับ อืม
ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ก็ จะคุยกันง่ายขึ้นนะครับจะคุยกันง่ายขึ้นนะเมื่อเราให้โอกาสเขา คนทำหมดหนทางหมดโอกาส ทำอะไรก็ได้เพื่อให้ชีวิตอยู่รอด
ครับ
เพราะนั้นเรามีโอกาสที่ดีว่า ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเศรษฐีพันล้าน
อืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้าน แค่ให้โอกาสคนข้างบ้าน คนเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านนะรอบข้างเล็กๆน้อยๆผมเชื่อว่าไม่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ลำบาก
อืม ปัญหาความไม่สงบที่เกิดขึ้น
ก
ถ้าพูด็ถึง
ครับ
สามารถที่จะช่วยกันพันปรือครับเรื่องนี้
ก็ส่วนหนึ่งการนี้นะครับต้องใช้หลักศาสนาที่แท้จริงนะอย่าเบี่ยงเบนหลักศาสนากันเอาเป็นว่า
ครับ
ทุกคนมุ่ง ถ้าพูดตามหลักศาสนาทุกคนมุ่งจะเข้าสวรรค์
ครับ
ศาสนาสอนว่าเส้นทางการเข้าสวรรค์นั้น ต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
ไม่ใช่การฆ่าฟันการการทำลายล้างแน่นอนไม่ได้เข้าสวรรค์ผมเชื่อปะนั้น
อืม อืม
เส้นทางที่จะเข้าสวรรค์ได้เนี่ยคือการช่วยเหลือแบ่งปัน
อืม
การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
อืม
การโอบอ้อมอารีสิ่งเหล่านี้เป็นเส้นทางชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าผมยกตัวอย่างว่าถ้าเส้นทางข่าวสวรรค์ในเส้นทางของหลักศาสนาอิสลามคือปณี
ครับ
การทำอิบาดัตทำทำตามหลักศาสนา และช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
อืม
แบ่งปันกันเนี่ย ถึงถ้าเราทำ ตรงกันข้ามเนี่ยเราจะเข้าสวรรค์หรือลงนรกล่ะ
ยำโลกนรกเลย
อ่าแน่นอนครับเพราะผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับผมมีความเชื่อว่าถ้ามนุษย์เรานะ
อืม
ยึดถือหลักศาสนาที่ตัวเองนับถือไม่ว่านับถือศาสนาใดก็แล้วแต่ไม่
ไทยพุทธ
ไทยพุทธ
มุสลิม
มุสลิมคริสเตียนคงจื้ออะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ทำผิดหลักศาสนาที่ตัวเองนับถือนะ
คริสเตียน
รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีทางทำผิดกฎหมายเด็ดขาดเลยครับ
อืม
ไม่ว่าอยู่ประเทศไหนของโลก
ครับ
ให้ให้ยึดตามหลักศาสนาของตัวเองนับถือจริงๆนะอย่าไปเบี่ยงเบนเลย
อืม
อย่าเอาติตีส้นตัวมาตีความหลักศาสนา เอาพอทุกศาสนาสอนให้คนเมตตาสอนให้คนแบ่งปันสอนสอนให้คนช่วยเหลือกันและกันนะครับ
อืม
กับในมุมมองผมปะนั้น
ครับในส่วนของ เอ่อการดูแลสังคม
ครับ
โดยเฉพาะเน้นมาที่พื้นที่ของจะนะ
ครับ
ที่นายกดูแลอยู่
ครับ
คิดว่าตอนนี้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันสมบูรณ์แบบแล้วไหม
อ๋อก็ยังครับ
ครับ
ก็ผมยังมองว่ายัง แต่ว่าก็มีมีมีบางไม่ขาดสายมีมาตลอดนั่นแหละครับ
ครับ
แต่ยังไม่ทั่วถึงเท่าที่ควร
อืม
เพราะนั้นจะเรียกร้องจะเรียกร้องให้ช่วยกัน คนที่ดูรายการนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่ มีโอกาสผมอยากเชิญชวนเรียกร้องให้พวกเราช่วยเหลือแบ่งปัน เรามีโอกาสเรามีกล้วยเซหน่วย
อืม
เรากินไม่หมด
ครับ
เอาให้เปิดสักสองหน่วยจ้ะดีว่าเราทุ่มให้นาวซะนะครับผมถ้าแบ่งปันพนันจริงๆผมเชื่อว่าสังคมเราน่าอยู่ครับแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องปัญหาความไม่สงบของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ดี
อืม อืม อืม
เรื่องความแตกแยกทางสังคมก็ดี
อืม
ถ้ามีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ย
อืม
สังคมไทยเรารู้อยู่นะครับว่าการพูดคุยการทำความเข้าใจมันจะง่ายขึ้น
อืม
เดี๋ยวดีว่าเรามาตั้งแง่กันนะครับ
อืม คิดบวก
คิดบวกชีวิตบวกแน่นอนครับเราไม่สามารถบังคับให้คนคิดตรงกับเราได้เราไม่สามารถบังคับให้คนเรื่องความเชื่อเรื่องความคิดเราฟรีสไตล์บังคับใครไม่ได้กันแต่หลักศาสนาเราสามารถปฏิบัติเหมือนกันได้นี่ใช่ไหมครับเพราะนั้นเรื่องนั้นผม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 เชื่อว่าสังคมเราน่าอยู่ลองดูลองลองทำในวงเล็กๆก่อนแล้วค่อยขยายค่อยขยายไปผมเชื่อเหลือเกินว่าสังคมเราน่าอยู่แน่นอนครับโดยเฉพาะคนไทยและคนใต้เราด้วย
ชีวิตบวก อืม อืมอืม ใช่ อืม
คนใต้เรานี่มีนิสัยชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้ว
คือนำจิตนำใจถ้าพูดถึงงามอยู่แล้ว
น้ำจิตมีอยู่แล้วคนไทยมีอยู่แล้วคนไทยมีอยู่แล้วครับ
ครับ
เพียงแต่บางครั้งอาอาจจะไปออกซื้อมากเกินไปนะครับ
อืม
ก็ก็แล้วแต่นั่นแล้วแต่นะแล้วแต่แต่ว่าผมอยากช่วยไว้ก่อนออกซื้อไม่ออกซื้อก็ให้ช่วยไว้ก่อน
อืม
นะครับ ครับผม
มาถึงเรื่องของวงกว้างสักนิดเมื่อกี้แรงถึงเรื่องของจะนะ
ครับ ครับ
ถ้าพูดถึงภาคใต้
ครับ
หรือทั่วประเทศ
ครับ
นายกกำลังอีแรงไอ้ใดควักไอ้ใดไปถึงคนแรรายการของเรามัน
ก็จะพักก็รายการคนครองธรรมบอกหัวข้อบอกว่าคิดบวกชีวิตบวก
ชีวิตบวก
ก็ผมอยากให้เริ่มต้นจากตรงนี้ครับเริ่มต้นจากมองคนที่คิดต่างจากเรามองให้เป็นบวก
อืมไม่ใช่ว่า
ทำ
เออเขาคิดไม่เหมือนเราเป็นศัตรูหรือว่าตรงกันข้ามกับเรา
เขา ไปศัตรูไม่ไม่ใช่ครับเขาคิดไม่ตรงกับเราใส่ที่เขาคิดไม่ตรงกับเราและใส่เราใส่เราไม่คิดย้อนลบมาว่าใส่เราไม่คิดตรงกับเขาอะ
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
อ่ะใส่คนนี้คิดปะนี่ใส่ไม่คิดแบบเราคนนั้นไม่ใช่ศัตรูไม่ใช่คู่ต่อสู้ไม่ใช่ศัตรูเรา
อืม
และเราไม่ถามตัวเองถามตัวเองก่อนสิครับว่าทำไมเราไม่คิดตรงกับเขา
อืม อ่าเขาเขาคิดแบบนึง
อ่ะ เขาคิดแบบนึงเราคิดแบบนึง
เราคิดแบบนึง
เขาก็มีหลักคิดของเขาเราก็มีหลักคิดของเรา
เออ เออ
แต่เราไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันนี่
อืม
เราไม่จำเป็นต้องรบกันนี่
อืม
เราก็มาคุยกันเลยครับว่ามุมมองฟังถ้าอยากฟังถ้าไม่อยากฟังก็เฉยๆจ้ะถ้าไม่อยากแต่ถ้าอยากฟังก็ฟังเราแล้วเราถามย้อนถามตัวเองก่อนว่าทำไม
อืม
เราไม่คิดตรงกับเขาล่ะ
อืม
ใช่ไหมครับอ่านี่
อืม โดยเหตุและผล
ต้อง ด้วยเหตุและผลเอาใจเขามาใส่ใจเรา
อืม
ผมเชื่อว่าไม่มีใครสามารถทำให้คนอื่นคิดตรงกับเราได้ทุกคน
ครับ
และเราก็ไม่สามารถไปคิดตรงกับใครทุกคนได้เหมือนกันเพราะว่ามันนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สมองมนุษย์มาช่วยกันคิด
อืม อืม
ความความหลากหลายทางด้านความคิดมันเป็นเรื่องดี
อืม
อย่าคิดว่าความหลากหลายทางด้านความคิดมันเป็นเรื่องไม่ดีและเราจะทะเลาะกันตลอดชีวิตพนันหรือ
อืม
ใช่ไหมครับเราต้องคิดว่าเออเขาก็มีความคิดของเขาเราก็มีความ
แสดงว่า เอ่อคนที่ว่าเที่ยวทำลายสังคมยกตัวอย่างว่าทำเรื่องของการผิดกฎหมาย
ครับ
เอ่อเรื่องของการที่ว่า เอ่ออะไรต่างๆที่ว่าเล่ทางสื่อนะวันนี้โดยเฉพาะสื่อเฟซบุ๊กหรือว่าสื่อไลน์อะไรต่างๆ
ครับ ก็นั่น
เขาเขาไม่ใช่คิดบวกเลยแต่ปะนั้น
การนั่นแหละครับก็ถ้าภาษานู้นก็ว่าใช้อัตตาใช้ความคิดของตัวเองเป็นบรรทัดฐานไง
อืม
เราคิดหรือครับว่าบรรทัดความคิดของเราบรรทัดฐานความคิดของเราจะถูกต้อง
อืม
ความคิดของคนเราไม่มีใครถูกต้องหมดและไม่มีใครผิดคิดผิดทุกเรื่องไม่มีใครคิดถูกทุกเรื่องนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าแค่เขาขายความคิดใน Facebook เนี่ยผมดูใน Facebook คนนี้ตอบมาโต้แย้งนู่นนี่นั่นนี่ ถ้าอยู่แค่ๆผมว่าได้ยิ่งกัน <laughs> แต่ว่าจริงๆเลยทำไมทำไมมันต้องเป็นขนาดนั้น
ครับ
ซึ่งบางเรื่องไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราเลย
อืม
ที่ไปเถียงกันใน Facebook
อืม
ไปเถียงกันเรื่องคนต่างประเทศ
อืม
ไปเถียงกันเรื่องโน้นเรื่องนี้ซึ่งไม่เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ไม่ได้รับอะไรกับเราเลยแต่ว่าเถียงกันเอาเป็นเอาตายผมว่าน่าเห็นดูน่าเห็นใจนะครับนั่นนั่นมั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 นดูว่าไม่สร้างสรรค์
คือความคิดน่าจะไม่ใช่คิดบวกแต่สรุปง่ายๆคิดลบ
ไม่ไม่คิดบวกแน่นอนครับคิดลบ คือเอาตัวเองเป็นเป็นบรรทัดฐาน
อืม
ผมถามในโลกนี้ ไม่มีใครคิดถูกต้องทั้งหมดและไม่มีใครคิดผิด ทั้งหมดนะครับเราต้องเอามา โดยเหตุและผล บอกว่านาฝนเนี่ย
ครับ
นาฝนเนี่ย ที่ภาคใต้เราอยู่คนละเดือนกับภาคอีสานภาคเหนือนะครับ
อืม
ไม่เห็นตรงกันเลยแล้วใส่เราไม่ด่าว่าเอ้า ใส่น้ำไปท่วมภาคอีสานเดือนนู้นเลยใส่ไม่ท่วมพร้อมกันล่ะ
อืม
พอได้เถียงกันเลยถ้าเถียงเรื่องพนัน
มันก็ไม่จบเลย
ไม่จบเลยครับพอเอาถูกไหมล่ะ
อืม อืม
คน คนฟังฟังสามจังหวัดนี่กินกินอาหารรสหวานติดหวาน
ครับ ครับ
คน คนพัทลุง
เป็ด
นครศรีธรรมราชกินรสชาติเผ็ด
อืม
ถามว่าใครผิดอ่ะ จะให้คนพัทลุงมากินหวานเหมือนคน
ปัตตานียะลา
ปัตตานี ยะลามันเป็นไปไม่ได้ความชอบมันไม่เหมือนกัน
อืม อืม
เพราะเราต้องให้เกียรติกันเลยกัน ในเมื่อคุณ คุณกินเผ็ดก็ว่าไปเลยคุณก็ทำไปของคุณไปผมกินหวานผมก็ทำไปของผมไปเพราะฉะนั้นให้คนกินเหมือนเราปรือ
อืม อืม
คำว่าร้อยเนี่ยไม่มี ลิมิตมาวัดกัน
อืม
ใช่ไหมครับหลายหลายประเทศกินรสชาติไม่เหมือนคนไทย
ครับ อืม
อาหารคนไทยเป็นอาหารรสจัดเรารู้กันแต่ว่าทำไมประเทศตะวันออกกลางเขากินโรตีเขากินอาหารรสจืดมาเลเซียเขากินอาหารรสจืด
อืม ครับ
เขาเขาว่าร้อยภาษาเขาเราก็ร้อยภาษาเรา ถึงเราจะให้คนมาเลเซียมากินเหมือนเราเราจะ
<chuckles>
คนมาเลเซียจะให้เรากินเหมือนเขามันเป็นไปไม่ได้
ครับ
ถูกไหมครับนั่นคือ คิดให้บวกคิดให้บวก
คิดให้บวก
อ่าคิดให้บวกครับ
คิดในทางสร้างสรรค์
คิดในทางนั้น
คิดในทางดีๆแล้วนะ
ใช่ครับต้อง
อ่ะในฐานะที่ว่าเป็นผู้ดูแลในพื้นที่ของ อำเภอจะนะ
ครับ
บางส่วนไม่ใช่ว่าทางอำเภอนะ
ครับผม ครับผม
หรือเวลาเหลือน้อยเลยนายกอยากอีกควักไอ้ไรให้เป็นตัวอย่างกับสังคมเทเลรายการของเราครับ
ครับ ก็อยากให้คิดบวกครับอยากให้คิดบวกอยากให้ให้เกียรติ
ครับ
ให้เกียรติความคิดของแต่ละคนนะครับแล้วก็ เป้าหมายก็คือทำปรือกระไดให้สังคมมีความสุขให้คนรอบข้างเรามีความสุขให้ชุมชนมีความสุข
อืม
โดยการแบ่งปันถ้าทุกคนอยากเข้าสวรรค์ ตามเตหลักศาสนาสอนกับไปตามเส้นทางเตหลักศาสนาสอน
อืม
นะครับปฏิบัติตามนั้นนะครับ
ครับ
นอกเหนือจากเรื่องอิบาดัตนะเรื่องอิบาดัตก็ใครทำใครได้แต่ถ้าเรื่อง
อืม
สังคมเนี่ยศาสนาก็สอนเรื่องสังคมนะไม่ใช่พิธีกรรมศาสนาอย่างเดียวนะศาสนาอิสลามก็สอนเรื่องสังคมสอนเรื่องความเป็นอยู่เพราะนั้น
อืม
ให้ใช้หลักศาสนา คิดบวก นะครับคิดบวกแล้วก็ช่วยเหลือสังคมซึ่งกันและกันผมเชื่อว่าบ้านเมืองจะดีขึ้นครับ
ครับวันนี้อบอุ่นครับท่านผู้ชม
อืม
มานั่งในพื้นที่ของ สวนนายกฮารุนมันล้อครับ นายกเทศมนตรีตำบลจะนะอบอุ่นจริงๆ
ตำ ตำบลบ้านนาครับ
ตำบลบ้านนาขออภัย
ครับผม
อบอุ่นจริงๆครับวันนี้
ครับ
ลองลาท่านผู้ชมไปก่อนแหละรายการของเราหมดเวลาเวลาเม็ดเฉลี่ยพบกันไหม รอบหน้าโชคดีนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับนายกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์